ฟิล ยายแก่ที่ไหนเนี่ยโอ้ไม่ ตกใจผียายแก่ โอ้ยเกือบไปแล้วเกือบเสียตัวให้กับผียายแก่ซะแล้วโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน โอ้ ฉันมาอยู่ที่ไหนเนี่ยอย่าบอกนะเป็นบ้านผียายแก่แกนี่โอ้ไม่ทำยังไงดีเราต้องหาทางออกไปจากที่นี่แล้วล่ะ ประตูทางออกประตูทางออกอยู่ไหนเจ้าเด็กนั่นต้องตื่นแล้วแน่ๆเลยฮะโอ้ไม่ แอะ โจรเสียตัวให้กับยายแก่แกนี่พอแม่จันของโจรไม่เหลือชิ้นเดียวแล้วจนจะไม่ยอมจนจะต้องหาทางออกไปจากที่นี่เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ใน map แกนี่ map ไขปริศนาหาทางออกและเราก็ต้องคอยพยายามหลบหลีกหนีจากคุณยายแกนนี่ที่จะมาตืบเรานะครับเอาละเราก็มองซ้ายมองขวาคุณยายแกนนี่อยู่ไหนอะฮัลโหลฉันอยู่นี่จ้าเจ้าเด็กน้อยว้ายรีบเข้าไปรีบเข้าไปปิดประตูโอ้ยคุณยายแกนนี่ต้องเจอแล้วแน่ๆเลยหลบอยู่ในตู้นี่แหละปลอดภัยที่สุด เอ๊ะคุณยายจะมาไหมเนี่ยท่านผู้ชมช่วยดูหน่อยดิครับเหมือนจะไม่มาเลย เอาละจังหวะนี้แหละ ต้องค่อยๆย่อง เปิดประตูแชวบ เฮ้ยคุณยายแกนนี่อยู่ข้างล่างอะครับท่านผู้ชมเอาไงดีอะเราวิ่งฝ่าไปดีป่ะ เอาละนะเตรียมตัววิ่งฝ่าไปเลยละกัน เจ้าเด็กน้อยจะไปไหนจ้าว้ายคุณยายแกนนี่เจอเราแล้วเว้งเว้งเว้งหลบซิกแซกหลบซิกแซกเจ้าเด็กบ้าหยุดเดี๋ยวนี้เรื่องอะไรจะหยุดล่ะแบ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 ะจริงก็จับไม่ได้เด้ แบะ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 เอาล่ะเราต้องหาทางออกไปจากที่นี่แล้วล่ะครับท่านผู้ชม เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยละกันโอ้ในหีบนี้เราเจอคันโยกครับผมโอเคลองมาหาตรงนี้ดูซิว่ามีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าเปิดเวฟโอ้ มีคันโยกครับผม และแบบนี้นะคะก็ยังเป็นบ้านของคุณยายหลังแรกอยู่นะครับฮะ ตู้มันเลื่อนได้ครับโอ้ my god มีห้องลับอยู่ตรงนี้ด้วย มันจะต้องมีอะไรแน่ๆเลยอะที่เป็นความลับของคุณยายแกนนี่เจ้าเด็กบ้า หยุดเดี๋ยวนี้นะอ๋อ คุณยายแกนนี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยหยุดเดี๋ยวนี้ โอ้ไม่ โอ๊ยปวดหัวจุ่มเลยเอาไงดีล่ะครับท่านผู้ชมเราจะต้องหาทางออกไปจากที่นี่โอ้ยประตูอยู่ตรงนั้นโอ้ยคุณยายมาแล้วเจ้าเด็กบ้าหยุดเดี๋ยวนี้นะโอ้ยเรื่องอะไรจะหยุดล่ะแบ๊ โอเคเราขึ้นมาชั้นบนแล้ว มันจะต้องมีของอะไรที่คุณยายซ่อนเอาไว้อยู่แน่ๆเลยในห้องนี้ ในห้องของเซเลนิน่านี่นาในตู้นี้มีอะไรโอ้เราได้คันโยกมาครับและนี่จดหมายอะไรอะ มันคือจดหมายอะไรอันนี้เขาบอกว่าเลข4เหรอโอ้ ต้องเป็นรหัสลับอะไรสักอย่างหนึ่งแน่ๆเลยโอเคตรงนี้ต้องใช้คันโยกเปิดประตู จะมีของอะไรซ่อนอยู่ตรงนี้ไหมนะเฮ้ยเหมือนเจอหีบเลยครับท่านผู้ชม ลองดูสิโอ้ เราเจอวงจรไฟฟ้า มันจะต้องเก็บเอาไว้ใช้กับอะไรบางอย่างแน่ๆเลยโอเค เราก็ไปต่อเลยครับไปหาของต่อเลยจะไปทางไหนต่อดีล่ะเนี่ยมุดเข้ามารูนี้อึด โอ้ยกินอับเหม็นเหม็นมันกินอะไรกันล่ะเนี่ยแล้วโผล่มาที่ไหนโอ้นี่มันห้องน้ำของคุณยายแกนนี่เหรอเนี่ย ไม่น่าล่ะถึงเหม็นโอ้เราเจอของครับผมโอเคแล้วในนี้มีอะไรเปล่าโอ้เจอคันโยกมาอีกอันนึง และนี่ล่ะโอ้เจอแผ่นชิปวงจรไฟฟ้าโอเคและหน้าต่างนี้ล่ะมุดออกไปข้างนอกได้ปะไม่ได้อ่ะโอ้ยเราต้องไปหาที่อื่นต่อแล้วล่ะครับท่านผู้ชมกระดึบกระดึบกระดึบเจ้าเด็กบ้า แกขโมยของอะไรของฉันยะเปล่าเลยครับผมไม่ได้ขโมยอะไรเลยครับอ้าวคุณยายไปไหนแล้ววะเมื่อกี้ยังตามเราอยู่เลย อันนี้เราก็เข้ามาอยู่ในห้องครัวครับเรามาหาของในครัวกินกันโอ้ ในครัวแต่ไม่มีอาหารแต่กลับมีคันโยกกับแผ่นชิปวงจรไฟฟ้า และในนี้ล่ะโอ้ เราเจอหนังสือครับผมเราได้หนังสือมาครับมันจะต้องเอาไปใช้กับห้องลับนั้นแน่ๆเลยโอเคเราต้องค่อยๆย่อง ไปทางนี้ดีกว่าจะไปทางไหนคุณยายแกนี่ก็ดัก เจอเราอยู่เรื่อยเลยนั่นพูดปุ๊บก็เจอปั๊บเลยวิ่งเลยครับเจ้าเด็กบ้าแกขโมยอะไรของฉันไปยะเปล่าเลยโอ้ยแค่หนังสือเท่านั้นเจ้าเด็กหัวขโมยแกตายโอ้ไม่ เอาล่ะเราจะต้องขึ้นไปข้างบนครับท่านผู้ชมแต่คุณยายดักอยู่อ่ะงั้นเราลงข้างล่างละกัน อันนี้ก็เป็นห้องอะไรอ่ะห้องเก็บสมบัติของคุณยายเหรอโอ้ ในไหปลาร้าของคุณยายนี่เก็บแผ่นชิปเอาไว้ครับและนี่อะไรต้องใช้คันโยกใช่ปะ โอเคเปิดสิโอ้ ประตูเปิดก็มี ใบอะไรอ่ะ ไหนดูดิ โอ้เป็นเลข9เอาไว้แทงหวยเหรอโอ้โหคุณยายซ่อนเลขเด็ดเอาไว้แทงหวยกะรวยคนเดียวเลยใช่ปะเนี่ย ตรงนี้ต้องใช้อะไรอ่ะใช้ นี่ปะ วงจรไฟฟ้าอ๋อต้องต่อให้ครบครับผมและรูนี้มันมุดไปที่ไหนกัน เอาละเราต้องไปดูที่อื่นก่อนอึดอ่ะอึดอ่ะอึดอ่ะไต่บันไดลงไปโอ้ my god เราเจอรถครับผมแต่เดี๋ยวก่อนตรงนี้ห้องอะไรอะ เปิดปิด ไหนขอดูหน่อยดิอ๋อนี่มันคือห้องซาวน่าครับผมปิด แล้วก็เปิดเฮ้ยเหมือนมีอะไรโผล่มาที่พื้นโอ้โหห้องซาวน่ามีกับดักด้วยคือเดินเข้าไปตูดบานแน่ๆและรถใช้ได้หรือเปล่าเนี่ยโอ้ยมันคือซากรถเฉยๆใช้การไม่ได้ครับทำยังไงดีล่ะครับท่านผู้ชมเราต้องหาทางออกทางอื่นและทางไหนล่ะไหปลาร้ามีอะไรซ่อนอยู่ไหมไม่มีโอ้ยเราต้องไปทางอื่นแล้วล่ะครับไปหาของต่อเลย ห้องนี้มีอะไรซ่อนอยู่ไหมอันนี้รูอะไรอ่ะให้เรามุดไปที่ไหนอ่ะโอเคเราเข้าไปดูกันท่านผู้ชมเฮ้ยมันมีห้องใต้ดินลับครับผมโอ้ดูดิ แล้วคุณยายแกนนี่ซ่อนอะไรเอาไว้อ่ะ ประตูบานนี้แล้วมีทางไปต่อด้วย มันต้องใช้คันโยกโอเคเราต้องใช้คันโยกในการเปิดชิโอ้ แล้วเจอแผ่นชิปครับผมโอเค และประตูนี้ไปไหนมีบันไดขึ้นไป เอ๊ะมันโผล่ขึ้นเหมือนจะขึ้นไปข้างบนบ้านของคุณยายแกนนี่เลยอันนี้ปีประตูลับโอ้เราเจอไขควงครับผมเอาไว้ใช้อะไรบางอย่างแน่ๆเลยอ่ะ เอาล่ะเปิดตรงนี้สิโอ้โหรู้สึกบ้านของคุณยายแกนนี่นี่นะครับมันดูซับซ้อนเหมือนคล้ายเขาวงกตยังไงอย่างนั้น เราได้ถังน้ำมันมาหนึ่งถังครับผม และนี่ล่ะโอ้ ในไหปลาร้า มีประแจด้วยโอเคเราได้ประแจมาละจากนั้นเราไปหาอะไรต่อดีอะ ต้องไปทางไหนต่อ ตรงนี้ล่ะเปิดชเวบโอ้ ตรงนี้มีของครับผม เก็บให้หมดเก็บให้หมดต้องเอาไว้ใช้อะไรบางอย่างแน่นอนจนต้องไขปริศนาให้ได้โอเคมุดเข้าไปในรูโอ้เราเจอคันโยกอีกอันนึงแล้ว ได้ของมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลย โอเคเราก็ไปหาของที่อื่นต่อเลยครับ ลงมาที่นี่มันคือที่ไหนกันน่ะตามกำแพงนี่มันจะเหมือนกับมีเชื้อราสีเขียวๆเต็มไปหมดเลยตรงนี้ต้องหาอะไรมาเปิดครับผม มุดเข้าไปมุดเข้าไป โอ้โหเราว่ายกับตัวเฮ่เลยเฮ้ยโอ้ยมีบ่อน้ำตรงนี้ด้วยเอาละตรงนี้มีบันไดที่เราปีนขึ้นไปครับอึดอะอึดอะแล้วมันจะโผล่ไปที่ไหนกันล่ะเนี่ยอึด เรียบร้อยเฮ้ยโผล่มาทางหลังบ้านของคุณยายครับผม โอ้โห มีทางออกไหมเนี่ยแล้วนี่อะไรอ่ะโอ้ my god นี่มัน ที่ตัดหัวเหรอโอ้ มีของทรมานแบบนี้ด้วยเหรอคุณยายอันนี้พอใช้สวิตช์เปิดปุ๊บมีไฟเปิดแต่ไม่เห็นมีของอะไรเลยอ่ะ โอ้ เปิดไปทำอะไรอ่ะไม่เห็นมีของออกมาเลย โอ้เราเสียสวิตช์ฟรีเหรอเนี่ยโอ้ เอาไงต่อดี วิตรงนี้มีบ่อน้ำครับผม มีบ่อน้ำจะต้องมีอะไรซ่อนอยู่แน่ๆเลยเอาล่ะเปิดสวิตช์อืด เราเจอนี่ครับของที่ถูกซ่อนครับผมนั่นก็คือวงจรไฟฟ้า โอเคแล้วเราจะต้องเปิดตรงไหนต่อวิตรงนี้ต้องใช้คันโยกในการเปิดครับผมเปิดแวบนี่เปิดชวบนี่โอ้โหต้องใช้คันโยกหลายอันเลยเฮ้ย เปิดจะมีอะไรซ่อนอยู่ไหมนะอุ้ย ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ โอ้ยมันมีคันโยกอ่ะ โอ้ยมันเป็นวงจรไฟฟ้าสวิตช์อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันต้องเป็นกลไกไว้เปิดอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะครับท่านผู้ชมลองมาดูประตูบานนี้บ้างมีอะไรซ่อนไว้อยู่นะเปิดแวบ เฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยภาษาจีนอ่านไม่ออกด้วยมันคืออะไรอะครับท่านผู้ชมโอเคเก็บไว้ก่อนเผื่อมันจะต้องใช้ เอ๊ะแล้วเราจะต้องไปทางไหนต่อเอาล่ะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเอาหนังสือขึ้นไปข้างบนนั่นไงคุณยายแกเล่รีบวิ่งเลยครับนั่นเจ้าเด็กบ้าแกจะทำอะไร วางแผนที่จะออกไปจากที่นี่ยังไงล่ะครับเอาล่ะตอนนี้เราเข้ามาแล้ว หนังสือวางไว้ตรงนี้เลยฟุบเกิดอะไรขึ้นโอ้ my god นั่นมันคือศพคุณยายแกนนี่นี่นาโอ้ยถูกจับแขวนอย่างทรมานเลือดออกจากปากเลยครับโอ้ยแล้วนี่มีอะไรซ่อนอยู่มีแผ่นวงจรไฟฟ้าเอ้ยสยดสยองน่ากลัว โอเคเราขึ้นไปชั้นบนกันครับท่านผู้ชม เราได้นี่มาครับบล็อกวงจรไฟฟ้านี่เอาวางไว้ตรงนี้เลยโอ้ยประตูเปิดแล้วโอเคแล้วเราก็ขึ้นไปและตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ห้องใต้หลังคาแล้วครับท่านผู้ชมชวบเฮ้ยตัวอะไรอ่ะโอ้ยเราเจอแมงมุมครับผมคุณยายแกนนี่เลี้ยงแมงมุมเอาไว้ฮ่าเอาล่ะหลอกล่ออันวิ่งกันชวบฮ่า แกจะยิงพิษใส่ฉันเหรอไม่มีทางสั้นหรอกแต่ช้าแต่แน่จริงก็ออกมาจากรังสิเจ้าแมงมุมเอาล่ะจังหวะนี้รีบยกเขาบ้านของคุณยายเลยครับโอ้ได้วงจรไฟฟ้าอีกอันนึงเอ๊ะได้ใบอะไรมา ไหนขอดูดิอุ้ยเลขเด็ดอีกแล้วเลข6ครับผมมันจะต้องเป็นเลขอะไรบางอย่างแน่นอนเลยรู้สึกว่าแบบนี้นะคะก็ทำออกมาดีมากๆเลยนะคะทำออกม เหมือนบ้านคุณยายหลังแรกเลยเหมือนจริงๆว้ายถูกยิงแล้วเอ้ยเจ้าแมงมุมเฮ้ยรีบออกไปจากตรงนี้ดีกว่าโอ้โหล่อฉันเกือบตายแน่ขอกินขนมปังเพิ่มชีวิตก่อน อร่อยแซ่บอีหลีไรเดอร์โอเคเดี๋ยวเรานี่ลงมาข้างล่างนะครับมาต่อวงจรไฟฟ้ากันสักหน่อยมุดเข้าไปในรูอืดอาอืดอาอุ้ยไหปลาร้าโอ้เราเจอของอีกแล้วโอ้ยคุณยายแกนี่ชอบซ่อนของไว้ในไหปลาร้านั่นเนี่ยเอาละแล้วเราไปทางไหนต่อดีอุ้ยตรงนี้มีรูอึดอาอึดอาโอ้ยเข้ามาอีกดูเหมือนจะเป็นช่องห้องใต้ดินลับครับผมเอาล่ะอันนี้มันต้องใช้คันโยกเปิดฟุบโอ้ ห้องนี้มันเหมือนกับว่าเราจะต้อง ไขปริศนาเกี่ยวกับวงจรไฟฟ้าครับผม อันนี้เขาบอกว่าให้เราวางไอ้นี่ใช่ปะ เนี่ยเกี่ยวกับวงจรไฟฟ้าใช่ไหมวางเข้าไปเลยปุ๊บนี่วางเข้าไป จากนั้นเราก็ใส่แผ่นชิปครับนี่ใส่ทุกอันเลย ปุ๊บนี่ เรียบร้อยจากนั้นเราก็ตีเนี่ยครับเอาประแจตีครับให้เป็นสีสันให้สวยงามครับผมอันนี้มันต้องไขปริศนาซึ่งสุนก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันถูกต้องหรือเปล่านะครับจะทำให้ประตูนะครับทางหน้าบ้านนะครับจะเปิดออกอะครับทีนี้จุ๋มก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเช่นกันถ้าคนไหนนะคะเคยเล่นแบบนี้แล้วนะคะก็คอมเมนต์ด้วยละกันนะครับว่า วงจรไฟฟ้าเนี่ยนะคะก็ต้องทำยังไงอะครับอันนี้จุ่นก็ ลองเปิดดูใช่หรือเปล่านี่มันมีสวิตช์แล้วเปิดสวิตช์ให้หมดเลย เสร็จเรียบร้อยละ เราไปดูประตูหน้าบ้านกันเถอะครับท่านผู้ชมไปทางนี้ละกันปุ๊บปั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 ๊บมุดเข้ารูอึดอะอึดอะขึ้นบันได น่าจะโผล่มาทางหลังบ้านโอ้ได้อะไรบางอย่างครับเหมือนหลอดไฟโอเคเราไปดูประตูหน้าบ้านกันเถอะครับ ค่อยๆย่องค่อยๆย่องคุณยายอยู่ไหมว้าอยู่ตรงนี้เจ้าเด็กบ้าจะหนีไปไหนโอ้ยอย่าเข้ามานะโอ้ไม่ จบเอเลยเรา